สวัสดีครับ ล้อคู่นี้ก็เป็น ฮาร์เลย์ตัว 48 นะครับ 48 เป็นของรถของตัวเองนี่แหละครับ ผมอยากลองมานานแล้ว แล้วก็หาล้อของคนอื่นก็เขาก็ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเนาะเราก็เลยเอาล้อตัวเองมาทำงานนี้จะทำเป็น Ceramic Polishing ครับ ก็คือ หลังจากลอกสีเสร็จแล้วก็มาเป็นขั้นตอนแรก stage แรกก็เป็น rough cut นะครับ ก็คือการขัดหยาบมาแหละ ถ้าพูดง่ายๆ ขัดเสร็จผมขอข้ามเวลาแล้วก็ทุกอย่างไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลเนาะ ให้เพื่อนๆดูเพลินๆแล้วกัน ขัดหยาบเสร็จจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ต่อมาเราก็จะมาขัดเป็นละเอียดครับ ก็คือ step 2ก็เป็นพวก fine cut มั้ง ถ้าเขาเรียกเป็นภาษาสากลเนาะ ขัดเสร็จ fine cut ต่อมาเราก็จะมาลงเป็น polishing ceramic นั่นแหละ ก็คือขั้นตอนการขัดขึ้นเงา จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ บางคนก็เรียกว่าทรายแมวก็แล้วแต่จะเรียกเลยครับ เสร็จออกมาชิ้นงานก็ถ่ายหินออกหน้าตาก็ประมาณนี้ เพื่อนๆดูก็มันก็จะเป็นพวกน้ำยาเคมีครับ แต่ก็แล้วแต่ว่าเราจะหาเคมีชนิดไหนใส่ชิ้นงาน ล้างน้ำสะอาดแล้วก็เอาไปเช็ดครับ ต่อไป จริงๆอ่ะผมเช็คดูแล้วถ้าเราไม่ลง clear หรือว่าลงแลกเกอร์ครับ มันก็ได้แต่ต้องเป็นคนที่ดูแลรักษา รถแบบ ทุกวันน่ะแล้วผมไม่ใช่สไตล์นั้นไง ผมขับแล้วก็ทิ้งเลย ต่อมาผมก็จะมาลงเป็น clear ครับ เป็นตัวนี้เป็น clear ไต้หวัน ไม่ใช่ clear อะคริลิก ถ้า clear อะคริลิกของ เยอรมันน่ะมันค่อนข้างมีราคาสูงครับ แล้วก็การเก็บรักษายากมาก ซึ่งบ้านเรามันเป็นเมืองร้อนครับ มันเก็บยากอ่ะ ผมก็เลยใช้เป็นของไต้หวัน ทีเนี้ยของไต้หวันน่ะข้อดีก็คือมันก็ใสที่สุดแล้วแหละ เท่าที่ผมหาได้ตอนนี้นะ แล้วก็คนที่เขาเอาเข้ามาขายอ่ะ ก็ลอง test กันแล้วเรียบร้อย แต่ด้วยการที่เราลง clear ครับ เราต้องยอมแลกว่า ความเงาของมันอ่ะของชิ้นงานอ่ะที่เราขัดมา มันจะ drop ลงประมาณ 5-10%ครับ ส่วนตัวผมอะผมรับได้อยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้ผมทำเล่น อันเนี้ยเพื่อนๆสังเกตดูตรงนิ้วมือนะ ก็เห็นใช่ไหมมันเป็นสะท้อน ประมาณนี้ แต่ผมยอมรับได้เหรอครับ5 5% 10%แต่แลกมา กับความคงทนของล้อของชิ้นงานอะไรประมาณนี้ แดดไม่จัดนะครับ เป็นพื้นร่มๆก็หน้าตาประมาณนี้แหละ ให้เพื่อนๆดูเล่นฆ่าเวลาครับ อันนี้ผมก็ไปใส่รถแหละ ไม่ได้ขับนาน ถ้าเป็นปัญหาตรงไหนก็สอบถามเขาไปได้ครับที่เพจ92 powdercoat ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ